ค่ะก็วันนี้นะคะสวัสดีทุก FC ทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีคุณแม่นะคะก็วันนี้จะมาสอบถามสัมภาษณ์ลูกค้าผู้อาวุโสนะคะที่ให้เกียรติกับทางร้านแล้วก็อุดหนุนพลอยด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามความรู้สึกละกันวันนี้มาส่งรถให้คุณแม่นะคะที่ปทุมธานีเนาะแม่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อ่าปทุมธานีหมู่บ้านมณีลิน
ก็มาส่งรถให้ถึงที่เลย
อืม
นะคะเป็นความบังเอิญที่เหมือนตั้งใจแต่ก็ตั้งใจแบบบังเอิญเนาะเพราะเราเจอกันโดยที่ไม่ได้โทรหาไม่ได้ยกหู
นะ ไม่ได้โทรหา อ่า
จังหวะออกมาจากร้านแล้วก็ขับรถผ่านใช่น้องพลอยไหมนะคะก็เป็นที่มาที่เราได้เจอกัน
เข้าไปหา ใช่ อืมใช่ค่ะ
เนาะเราก็จะมาถามความประทับใจแล้วก็ทำไมแม่ถึงตัดสินใจเลือกที่จะมาดูรถที่ร้าน
อืม อืม
ของพลอย
ก็เริ่มต้นโดยตอนแรกก็ดูรีวิวมาหลายรอบมากเลยเนาะ
อ่ะ อ่ะค่ะ
ก็ศึกษาว่าเออที่ไหนเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดูหลายๆเต็นท์เนาะแล้วก็ดูของน้องพลอยก็รู้สึกว่ารีวิวแบบค่อนข้างชัดเจน ดูรายละเอียดรถนู่นนี่นั่นบุ๊กเบิร์กอะไรครบถ้วนหมด
ใช่ค่ะ
ชัดเจนดีแล้วดูแล้วก็รู้สึกประทับใจก็เลย
ค่ะ
ไปหาที่เต็นท์
ค่ะ
วันนั้นก็ไปก็ หลงไปรอบนึงค่ะ <laughs> ต้องกลับรถมาอีกทีนึงก็มาเจอน้องอยู่หน้าเต็นท์พอดีเลยเข้าไปดู
<laughs>
ก็ถูกใจรถเป็นอย่างที่บอกไม่มีแบบว่ารีวิวเป็นอย่างหนึ่งไปดูเป็นอย่างหนึ่งก็โอเคนะ
ค่ะ อืม อ่า
ใช้ได้ก็เลยแม่ก็เลยตัดสินใจ ซื้อรถคันนี้มา
แม่ดูมากี่ที่แล้วก่อนที่จะซื้อเรา
อ่า
โอ้โห
<laughs>
หลายที่มากเลยค่ะ
อันนี้มา
คือต้องแจ้งก่อนว่าคุณแม่ทำการบ้านในการที่จะเลือก
หลายที่มากเลย อืม
รถมือสองคันเนี้ย
ใช่
มาอย่างดีมากเพราะว่าตัวแม่เองเนี่ยเป็นคนที่ใช้รถมือสองเยอะมาประมาณหนึ่ง
มากเลย อืม ตลอดตลอด ตลอดก็ว่าไปได้มีป้ายแดงคันเดียวในบ้านนอกนั้นมือสองหมด
<laughs>
<laughs> ดูประมาณสักวันนั้นที่ไปดูเนี่ย8-9เต็นท์ได้มั้งแล้วเราก็ไปสุดท้ายสรุปท้ายที่เกือบ6 โมงเย็นที่เต็นท์ของน้องพลอย
อ่าใช่เกือบจะค่ำแล้ว
ใช่มืดเกือบมืดแล้วอ่ะแล้วก็ต้องเปิดไฟดูรถกันอะไรกันแล้วก็ไปลองรถกัน
อ่าใช่ค่ะ
ก็เปาพาไปลองรถก็โอเครถก็เลยประทับใจว่าเออมันใช้ได้ตามที่พูดจริงๆเนาะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เลยเริ่มคุยกันในเรื่องรายละเอียด
อ่าพูดเรื่องรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ย
อืม อืม ใช่ใช่
แบบดาวแบบไม่ดาวนะคะก็คิดให้แม่หมดเลยแล้วก็ให้ระยะเวลาการตัดสินใจ
อ่าใช่ อืม ใช่ใช่
แล้วก็เลือกดอกเบี้ยที่ถูกด้วย
แล้วแม่ก็มาดู อืมถูกที่สุดนะเนาะพยายามหาให้แม่ถูกที่สุดแล้วก็โอเคแหละ
<laughs> อ่าใช่ค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่
อ่ะก็ขอบคุณคุณแม่จริงๆที่
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไว้ใจ
เลือกแล้วก็ไว้ใจร้านของพลอยนะคะคือพลอยกับเปาเองเราก็คือทำงานกันแบบครอบครัวจริงๆเนาะแม่ก็จะเห็นว่าเปาเขาใส่ใจแล้วก็อธิบายทุกอย่างแบบเป็นแบบแพทเทิร์นเลย
อืม อืม ใช่ใช่ ขอให้ทำอะไรให้นี่จัดให้หมดเลย ไฟเฟยบอกให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยแม่มาถึงนี่ใช้ได้หมดเลยใช้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเรียบร้อย
อ่าใช่ ใช่ค่ะ อ่ะคือแม่ฝากหน่อยเผื่อแบบอาจจะมีคนที่เขายังอยากจะได้รถมือสองแหละแต่เขาอาจจะกลัวบ้างหรือยังไม่กล้าตัดสินใจ
อ๋อ อืม
แม่คิดว่ายังไงบ้าง
อ๋อ
แนะนำยังไงดี
แนะนำสำหรับคนที่จะซื้อรถมือสองอะนะคะก็คือศึกษารถในรุ่นที่เราต้องการ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์ไหนก็แล้วแต่แล้วก็ไปดูเปรียบเทียบกัน
อ่า
ไปดูแล้วอย่าเพิ่งตัดสินใจ
อ่าใช่
และข้อสำคัญคือฝากเต็นท์น้องพลอยด้วยกับน้องเปานี่ก็คือแบบว่า ของดีจริงๆตามที่พูดจะพูดความจริงแล้วก็ไปดูรถถูกใจก็ค่อยตัดสินใจซื้อ
ใช่ค่ะ
ไม่มีการมาเร่งรีบแม่เลยสักนิดเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะสองคนนี้ไม่ได้เร่งรีบเลย แต่ว่าตัดสินใจคืออยากได้รถคันนี้เองก็คือโอเค
ใช่ค่ะเพราะว่า
นะ
<laughs> ลูกค้าเอาไปก็คือผ่อนอีกนานนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใช่ซื้อวันนี้แล้วเราจะแบบผ่อนหมดวันอีก 2 เดือนก็ไม่ใช่เนาะแม่เนาะ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างก็คืออยากให้ลูกค้าได้ที่ถูกที่สุดแหละ
อืม ใช่
ถ้าทำได้คือทำให้แน่นอน <laughs> นะคะก็
<laughs> โอเคโอเค
ขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะที่บริการด้วยดี
คุณแม่มากจริงๆขอบคุณค่ะก็ ถ้าเกิดใครที่ยังลังเลอยู่นะคะก็อยากให้ลองเข้ามาคุยกันมาลอง่ขับได้มาลองสอบถามในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ได้ว่าตัวเองทำงานนี้อาชีพนี้หรืออะไรเงี้ยจะเป็นในทิศทางไหนเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกนะแม่เนาะ
ใช อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อ่ะถ้าอยากได้รถจริงๆก็ทักมาเลยเนาะ
อ่ามาดูก่อนได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่ะขอบคุณแม่ไม่เช่นกันค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ